ผมถามว่าตื่นเช้ามาทำไมหำโด่ครับ
เป็นคนตรงๆค่ะ
เป็นทุกเช้าไหม เป็นทุกเช้าไหม
ทุกเช้าทุกเช้าผม
ทุกเช้ายืนขึ้น ยืนขึ้น ผมถามคนในห้องหน่อยเช้านี้น้องใครตื่นเหมือนเขายกมือหน่อยครับ มหาวิทยาลัยเนี่ยใช้ได้บ้างเลยครูดูแลลูกศิษย์ดีสุขภาพดีผมก็เลยจะบอกว่าไอ้คนนี้เขาบอกว่าน้องเขาตื่นทุกเช้าเนี่ยแปลว่าเป็น หำชั้นหนึ่งดีอันดับหนึ่งสมควรเอาไปเป็นพ่อพันธุ์อ้าวนั่งลง แสดงว่าสุขภาพดี ฮอร์โมนดีมันเลยตื่น
ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเป็นเรื่องน่าภูมิใจ
ถ้าไม่ตื่นนี่นะ อันตรายนะลูกๆทั้งหลายที่เป็นผู้ชายจำไว้นะถ้าเช้าไหนมันไม่ตื่นเนี่ยมันแปลอยู่ได้สองสามอย่างหนึ่งสุขภาพเธอแย่แล้ว อันที่สองคืนนั้นเธอช่วยตัวเองมากไปจนมันตื่นไม่ไหว
รักคืออะไร